ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้เรามาถ่ายร้าน The Aquarium นะครับเป็น อี พี ที่หกนะครับผมครับเนี่ยเจ้าของร้านเช่นเดิมครับคุณแฮกนะครับสวัสดีครับพี่แฮก
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เสนอปลาอะไรบ้างฮะ
ก็เราลองเราลองมาไล่ตั้งแต่หน้าร้านเลยไหม
อ่าหน้าร้านเลยดีกว่าอ่ะมาดูก่อน
หน้าร้านเลย
Red Maru Barito นะครับ นี่ ตัวนี้สินสอดเท่าไหร่นี่
หนึ่งพันแปดร้อยครับ
หนึ่งพันแปดร้อยนะโอเคครับผม สวยนะ ใบต้นนี่สีดีนะจะแดงๆเลยอ่ะมาดู Asiatica นะครับต่อมา Red Spot นะ
ครับผมอันนี้ป้าเพิ่งลงเลย
อ่าเท่าไหร่
สียังไม่ค่อยมา ตัวละห้าร้อยห้าสิบครับ
แต่ผมเห็นจุดอยู่นะจุดก็มีอยู่นะ สวยสวย ซักเกอร์ตัวนี้ขายไหมนี่
ขายครับเป็น L ยี่สิบเอ็ด
L สองหนึ่งนะ
ครับผม
อ่าโอเคครับ สวยสวย อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ
อันนี้คืองูเห่าไทยครับที่ที่จัด
อ่าเดี๋ยวมาดูข้างล่างนะฮะ
จัด กิจกรรมแจกอยู่ครับผม
อ๋องูเห่าไทยฮะแต่แต่ดอกจันเริ่มจะขึ้นหน่อยอะนะ เห็นเร็วๆนิดนึงนะ อ๋อตัวนี้แจกใช่ไหม
สมาชิกไปเล่นได้นะครับทำกิจกรรมแจกอยู่
อืม
แค่กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพจแค่นั้นเอง
อ๋อกดไลค์กดแชร์เพจนะครับของ The Aquarium ก็แจกฟรีใช่ไหมแจกวันไหนครับเนี่ย
เอ่อปิดกิจกรรมวันศุกร์ครับ
วันศุกร์นี้ครับปิดกิจกรรมนะครับ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ แฮกอันนี้อะไรครับตัวนี้
เป็น Blue Andro ครับผม
นะครับอ่า Blue and Brown นะครับ
แต่แต่ในตู้เนี้ยก็มีมี red ด้วยนะครับ
ครับ ตัว Blue Red เป็นยังไงฮะ
ตัวที่กินหนอนเมื่อกี้ครับ
กินหนอนนะฮะอ่านี่นี่
จะเป็น red ครับ
อ๋อนี่นะ
ครับส่วนตัวนี้เป็น blue
นี่นี่นี่ อันนี้เป็น Blue นะ
ครับผม
โอเคครับ
ข้อสังเกตที่แยกง่ายๆก็คือกระโดงเนี่ยจะแบ่งเป็นสองเฉดครับถ้าเป็น red
อ่าครับ
ก็คือครึ่งล่างจะเป็นสีแดงน้ำตาล
ครับ
ส่วน blue เนี่ยจะเป็น ฟ้าเต็มๆเลย
อ่าครับอ่าฟ้าเต็มๆเลยตัวนี้นะ Blue นะครับ สวยอันนี้สินสอด
หนึ่งพันสองร้อยครับ
หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยนะฮะ
อ่าถ้าถ้าเป็น red จะเป็นอย่างนี้ครับพี่ตั้มจะเห็นชัดเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะขอบเกล็ดจะมีแดงๆนะฮะเป็นลายบ้างๆ red นะ red กับ blue ปนกันนะครับในตู้นี้นะ
ครับผมแต่สินสอดเท่ากันนะเลือกได้เลย
โอเค สินสอดเท่ากันนะครับ เลี้ยงเป็นฝูงก็เท่ดีนะครับตัวต่อไปไฮไลท์อะไรครับตัวนี้อะไรเอ่ย
เป็น Yellow Maru Sentarum ครับ
Yellow Maru Sentarum นะสวยมาก โอ้ตัวนี้สวยนะแนะนำเลยเป็นตัวเมียด้วยนะครับตัวนี้ ไซส์ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ตัวนี้สวย อ่าเนี่ยดูดิดูฟอร์มนะสวยมาก ไฮไลท์ของร้านเลยนะ โอ้สวยครับ ถ้าอย่างนี้ปลาเขาอายุประมาณกี่เดือนนะครับ
ตัวนี้น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนครับ
หกถึงเจ็ดเดือนนะ ไซส์ประมาณสิบสองนิ้วนะครับ อ่าสนใจก็มาได้นะครับตัวนี้ อ่าโอเคครับ หลังไมค์เนื้อราคาหลังไมค์ดีกว่า ตัวนี้ฟอร์มดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ อ่าตัวนี้ครับช่อนงูเห่าสาวินนะครับ ดอกจันขั้นเทพเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นพระเอกนะ เนี่ยสวยนะครับ ส่วนเรื่องสินสอดนะครับ ก็ไปคุยกับพี่แฮกหลังไมค์กันนะครับ เป็นมิตรกับปลาทองด้วยทำไม่กินนะฮะ นี่มีมีโชว์กินหนอนนกไหมฮะ อ่าเดี๋ยวดู อ่านี่งับเลยเห็นไหม
กินแต่หนอนครับ <laughs> ไม่กินปลา
ชอบกินหนอนกับกุ้งชิ้นใช่ไหม
ครับผม
อ่าโอเค เลี้ยงง่ายมากเลยนะ โอ้สวยดิ อ่า ตัวต่อมาครับผม
อันนี้ก็เป็นเลดมารูปันกำลังบันครับ
อ่านะครับเลดมารูปังกระบันนะครับ หรือปังกระบุนก็ได้นะ อ่าประมาณนี้ สวยนะครับ สินสอดก็หลังไมค์กันนะครับ ตัวนี้สีเริ่มเสถียรนะ ส้มๆแดงๆสวยมากนะครับ อ่ะตู้ต่อไปครับ อันนี้คืออะไร เยาวชนอะไรเอ่ย
เป็น ลูกบอริโต้ครับผม
รูปใบโต้นะครับ อ๋อ สวยสวย
ยังยังตื่นๆอยู่เลย
อันนี้สินสอดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่าเท่ากับข้างหน้าครับ เดี๋ยวจะย้ายไปด้านหน้าแล้ว
โอเคครับผม
ก็สีเริ่มมา ตัวนี้ลายคมมากครับ
ครับชุดนี้ดีนะ อ่ะสวยครับเลดไบโต้ครับชุดนี้สวย อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ไปครับ ตัวนี้โหสวยมาก ปังกาบุญอีกแล้วใช่ไหม
ครับผม
โหสวยครับ สีก็มานะก่อนๆตัวเขาจะดำๆจำได้ อันนี้เราอยู่ตู้ล่างนี่สวยเลยนะตัวเนี้ย
<laughs> หายฮีทแล้วครับ
โอ้ นะครับสวยมาก อืมเอ้ยได้ยินเสียงใครพูด
<laughs> ลองกองเอง
น้องลองกองนี่เองนะฮะ นี่อยู่ข้างล่างนี่ อ่า นี่ลองกอง ลองกองนะฮะ เจ้าของร้าน
<laughs>
ตัวนี้ก็ถ้าใครสนใจก็สินสอดพี่แฮกได้เลยนะ
ได้ครับผม
นะครับ inbox มาเลยนะฮะ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับกินดีทุกตัวเลยปลาที่ร้านน่ะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปสวยสวยสุดยอดครับผมตอนแรกเรามาร้านตรงนี้ใช่ไหมอ่ะนี่เรามาอีกฝั่งหนึ่งครับนี่
ครับผม
ขยายกิจการนะอ่ะโอเคมาดูครับอ่ะพี่แฮกแนะนำเลยตัวนี้ไงเนี่ย
ชิริก้า Red Stripe ครับผม
โอเคครับ Red Stripe นะตัวนี้สวยนะครับ Asiatica Red Stripe บางคนเรียก stripe อะไรก็ได้นะอ่ะประมาณนั้นที่ลายคาดแดงๆนะ
อ่ะก็คือตัว Super Red นั่นแหละครับ
เป็นริ้วเป็นริ้วนะครับ
จะเป็นสายแท้ของของสายพันธุ์เลย
ครับอ๋อสวยนะแล้วก็นี่ข้างๆผมเห็นมีเต่าหมูบินน่ารักด้วยตัวลูกนะ
ครับผม
สวยน่ารัก
<laughs> อันนี้ต่อแตะต่อแตะเลยครับ
อันนี้ตัวกี่พันนะเนี่ย
อันนี้สองพันห้า
สองพันห้านะครับกินผมเห็นกินอาหารดีด้วยเห็นป่ะ
ครับผมกินอาหารเม็ดแล้ว
กินอาหารเม็ดแล้วนะครับดีด้วยอ่ะมาดูตัวต่อมาครับตัวนี้อะไรเอ่ย
ทางชั้นเนี่ยก็จะเป็น Asiatica ทั้งหมดเลยครับ
เหมือนกันนะ ครับ Asiatica สวยเลยนะดูโชว์
ไม่รู้ว่า โอ้ข้างๆเขาอยู่
ตัวข้างๆเราจะมากินนะตัวตัวนี้ยังอายอยู่ดูดิปรับปรับกินสุภาพมากปรับไปแล้วนี่ครับสวยแดงนะครับ Red Stripe นะครับแดงมากอ่ามาดูต่อไปอันนี้ Red and Down ใช่ไหม
อ๋อพอดีแอนดอลขายไปแล้วครับ ก็เป็น Asiatica ทั้งทั้งทั้งแผงเลย
Asiatica ทั้งแถบที่บอกนะโอเคครับอันนี้เป็น Red Stripe นะครับ Asiatica นะโอเคครับ
ไม่รู้ว่าเรียกจะมาหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งเพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมานะอาจจะอายหน่อยไม่ก็กลัวกล้องนะบางที
อ่ะข้างๆมาแล้ว
ข้างๆมาแทนแล้วนี่ครับอีกตัวนะครับ Red Stripe Asiatica นะครับกินดีนะตัวเนี้ยมาเดี๋ยวจะแย่งอ่ะเดี๋ยวตัวต่อไปครับผมอันนี้อะไรเอ่ย
จากร้านนู้นเนี่ยจะเราจะมี Mimetic Red Ultra ใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือ
ครับ ครับ
Super Red ของ Mimetic เลย
Super Red ของ Red Mythic นะครับ
ครับผม
โอ้ตัวนี้สินสอดเท่าไหร่ครับเนี่ย
พันสองครับ
อันนี้คือแดงจิตจัดๆเลยนะ
ใช่ครับ
แดงจี๊ดจ๊าดอ่ะจัดๆ
ตัวจริงคือโหดมากๆครับผม
โหดมากพวกนี้เขาโตเต็มที่ประมาณฟุตหนึ่งได้ไหม
แปดนิ้วครับ ได้แค่แปดนิ้วเอง
แปดได้แค่แปดเองนะอ๋อ
ใช่
ฉะนั้นคนที่มีเนื้อที่น้อยตู้เล็กได้เลยนะนะครับเลี้ยงได้เลยนะครับตู้เล็กๆอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันไหมฮะ
แอบมีหอย
อ่านะครับนี่เป็น Super Red Red Mythic ป่ะฮะ
ใช่ครับ ทั้งทั้งชั้นเลย
ทั้งชั้นเลยครับสวยนะเนี่ยกินดีอีกตัวหนึ่งมาแล้วเนี่ยแก้มแดงเลยนะอ่ามาดูนี่ฮะ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเรามามุมนี้ อันนี้สจวตใช่ไหมฮะ
ครับผม
สจวตนี่สวยเลย
ทีนี้ก็เป็นตัวที่มีวาไรตี้เยอะ
ครับ
เหมือนกันนะครับ
ครับ
อ่าตัวนี้เป็น เอส พี แล้วกันเพราะว่ายังไม่รู้ว่าชื่อควรจะเรียกว่าอะไรก็คือลายจุดข้างๆเนี่ยเขาจะมีน้อยกว่าแหล่งอื่น
ครับ ครับ
ครับผมอย่างคาเบียลองเนี่ยที่เราเคยเคย
อืม ครับ
เอาไม้โชว์กันเนี่ยจุดเขาจะเยอะ
ครับ
ครับผมขี้เขาก็จะฟ้าตามขอบขาว
อืม สวยเลยนะครับ อ่า ต่อมาครับ ตัวนี้เป็น Blue Porcela นะครับ โอ้สวยเลยนะครับ Blue Porcela โตเต็มที่ได้ได้เท่าไหร่ฟุตหนึ่งนะไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นช่อนช่อนนี่ป่ะคีบที่เป็นลายใช่ไหม
ฟุตหนึ่งครับ หูลายครับหูลาย
อ่าหูลายหูลายนะครับ สินสอดไม่แพงครับหกร้อยห้าสิบนะ ต่อมาครับ Asiatica Red Stripe นะครับก็เหมือนเมื่อกี้ตัวนี้เป็นตัวใหญ่โหแดงแดงดีนะตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่ครับผม
อ่า หม่ำเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตัวนี้สินสอดเท่าไหร่ตัวใหญ่
สี่พันครับ
สี่พันครับ ตัวค่อนข้างจะใหญ่นะ อ่า มาโซนต่อมาครับ ตัวนี้อะไรเอ่ย
แอดบีเบต้าไม่รู้เคยถ่ายไปหรือยังครับ
อ๋อ ยังครับ เบนต้านะ
เป็นแอดบีครับผมเป็นประกัด
อัลบินะครับ
อมไข่
มาจินาต้านะครับ ปลากัดอมไข่ของอินโดนีเซียป่ะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวผมส่งรูปตอนโตให้ดูแล้วกัน
อ่านะ สวยนะเนี่ย
ก็แยกเลยผู้เมีย
อ่าครับ อันนี้ครับ ก็ตามป้ายนะ male ก็ตัวนี้นะ male ก็ female ตัวนี้ อ่า ต่อมาครับ ตัวนี้อะไรเอ่ย
ก็เป็นบูเบงกอเหมือนเหมือนฝั่งนู้นครับแต่อันนี้เพิ่งเอาเข้ามายังเย็นๆอยู่เลย
เหมือนฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ตัวจิ๋วนะ ยังจิ๋วจิ๋ว แล้วก็ปลาเลี้ยงเป็นฝูงเป็นธรรมดาก็มีกระทบกระทั่งกันบ้าง มีกัดกันบ้างอย่างนี้นะครับ
ครับผม
นะครับธรรมดา
คือเวลาขนส่งเนี่ยมันอยู่ที่แคบครับแล้วก็เนื่องจากเขาต้องอดอาหาร
ครับ หิวนะเครียดก็แทะเพื่อนๆกินนิดนึง
อ่า ครับผม
อ่ะโอเคครับ ตู้ต่อมาผม อันนี้อโลวาน่าเงินใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น Diamond Tail ครับก็คือหางเพชร
หางเป็นเพชรเลยนะ เห็นปะหางคือมันแบบรวมเป็นหางเดียวกันเลยนะ
ครับผม
เป็นพิเศษ เห็นไหมฮะ ปลายหางอะรวมเป็นหางเดียวกันเลย สินสอดไม่แรงนะ หนึ่งพันห้าร้อยเอง
ครับผม
Diamond Tail นะครับ มาดูฟอร์ม อ่ะ ต่อมานี่ Channa Dim Betta
อ่าอันนี้ของไทยเราเลยครับผมบ้านๆใช่ครับ
ปลากั้งบ้านเราป่ะเนี่ย ใช่ไหมอ่ะ โอเค อันนี้สินสอดเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบนะฮะ
เป็นของนราธิวาสครับ
มาจากใต้เลยนะ
ฮัลโหล
นิ่งนิ่งนิ่ง อ่ามาดูต่อนี่อะไรเอ่ย
อันนี้ก็เป็น Super Red Mimetic เหมือนกันครับ พอดีตู้ด้านนู้นเต็ม
อ่า Super Red ครับ นี่สวยเลยนะฮะ
โอ้ขี้อายจัง
ขี้อายขี้อาย โชว์โชว์ฟอร์มหน่อยสิ อ่าต่อมาฮะอันนี้เหมือนกันนะ
อันนี้เป็นบีฮารีแล้ว อ่าเป็นเป็น
บีเฮลี่นะโอเคครับ
อินเดียครับผม
อินเดีย บีเฮลี่ทั้งสองตัวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นโซนของเขาเลย ก็จะพยายามจัดให้เป็นโซนสี
อ่าโอเคครับ อันนี้เป็น red ใช่ไหม red
ก็จริงๆมันคือ rainbow ครับคำคำชื่อเรียกเนาะ
อ๋อโอเคครับ Rainbow Beheli นะครับ นี่สวยเลยนะสินสอดเท่าไหร่ครับสองตัวนี้
เก้าร้อยห้าสิบครับ
ตัวละเก้าร้อยห้าสิบนะครับโอเคครับ
ครับผม
อ่าจะไปมุมต่อไปนะครับ อ่ามุมต่อมาครับก็คือช่อนเบเฮลี่นะครับนี่สวยเลยนะ Channa Beheli นะครับ
โอ้ตัวนี้ราคาดีมากครับ
อ่าสวยนะ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ อ่าครับผม ตัวนี้เป็นอะไรขอชื่ออีกทีนะฮะ
Channa Ignis ครับผม
Channa Ignis นะครับอ๋อ อี พี ก่อนหน้านู้นเคยถ่ายแล้วนะชื่อนี้
อ่าใช่ใช่แต่วันนี้เพิ่งเข้ามาสดสดร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆเลยครับ
ครับผม
โอ้สวยเลยนะครับ สินสอดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวรอดูก่อนครับเพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันจะมีอุบิเหตุอะไรเกิดขึ้นไหม
รอดูก่อนนะ อ๋อโอเคปลาเพิ่งเข้าขอก็ฟื้นนิดนึงก่อนนะปรับตัวนิดนึง
ครับผม
แต่ลูกค้าเนี่ยมามาคัดได้เลยนะครับว่าอยากได้ตัวไหนนะ
ได้ครับจองได้เลย
แล้วก็มีเบเฮลี่ rainbow นะครับนี่
อ่าอันนี้คือใส่ให้ดูครับว่าอยู่เขาอยู่บนได้
เก้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อ่าโอเคครับสวย อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ อ่าตู้นี้อะไรครับพี่แฮกตู้บนนี้ African Pike นะฮะ
African Pike ครับ
สวยเลยนะฮะนี่ ปลาล่าเนื้อนะครับ อันนี้สินสอดพอจะบอกได้ไหมตัวเท่าไหร่เอ่ย
พันแปดร้อยบาทครับชุดนี้เป็นเป็น
พันแปดร้อยบาท
wild caught เหมือนเหมือนเดิมนะครับ
นะครับก็จับมาในป่าแต่ผมเห็นสีออกแดงๆที่หัวเหมือนกันนะ สวยแล้วนะเนี่ย อ่าสวยฮะ ว่ายดีนะนิ่งอ่าตัวนี้ชะโดเผือกปลาเนี่ย
เป็น Xanthic ครับผมเหมือนเหมือนเหมือนตู้ล่างแต่คืออันนี้คือลูกค้าจองไว้ครับก็เลยแยกแยกไว้ให้ก่อน
อ๋อแยกไว้นะโอเคครับ เดี๋ยวมามุมนี้ต่อนะอันนี้ กาบี้อลองนะครับ
ครับผมเป็นสจวตตัวหนึ่งครับ อีกคุณภาพหนึ่ง
อ่าเป็นสจวต
เราสังเกตว่าคือจุดจุดข้างตัวเขาจะค่อนข้างชัด
อืม
มากกว่าตัวด้านล่าง
ครับ โอ้สวยนะสวย
แล้วก็ฟินใหญ่ด้วย
นะฮะ ว่างเนื้อใหญ่เลยนะฮะอ่ะอีกอีกตัวหนึ่งเหมือนกันไหมฮะ
อันนี้เป็น เอส พี ครับ
โอเคครับ เอส พี ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอส พี หมายถึงว่าพวกไฮบริดป่ะ
ก็คือเป็นเป็นสจวต เอส พี ครับ
อ๋อสจวต เอส พี นะครับ อ่าเขาจะมาแย่งกิน อ่ะเนี่ยครับประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ เล่นไมโครเพลเพลเทสนะครับชโดทองครับอันนี้ ก็มีหลายตัวครับมาเลือกได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็เป็นคาร์ฟสั้นนะครับแพลตินัมหางยาวนะครับ น่ารักสายมุ้งมิ้งนะอันนี้ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ช่อนงูเห่าพม่านะครับ ด้านนี้นะครับ งูเห่าพม่าสวยดีนะ แล้วก็โปรโมชั่นคือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ จะได้งูเห่าไทยตัวหนึ่งด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ด้านบนนี้นะครับปลาฉลาดเผือกนะครับ ปลาฉลาดเผือกนะครับ เนี่ยสวยไม่ใช่ปลากายนะ อ่ะเขาเขียนกำกับไว้นะครับ ปลาฉลาดเผือกสวยนะครับ ตัวนี้ถูกจองไปแล้ว เนี่ยครับมาเลือกได้เลยนะสวยมาก ตาแดงเนี่ยสวยเลยนะเป็นเผือก อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับสุดท้ายนะครับฝากร้านนะครับ The Aquarium นะครับนะครับ ปลาช่อนสวยงามนะครับ มีสองฝั่งนะครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้เจ้าของครับมาพอดีฮะ
ครับผมเลยครับ
ปิดท้ายพอดีนะฮะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวผมถาม
ครับ
อ่ะนี่ครับปลาฉลาดเผือกเท่าไหร่เอ่ย
ตัวละหนึ่งพันครับ
ตัวหนึ่งพันนะครับ ไม่ใช่ปลากรายนะครับ ที่เขาบอก อ่ะโอเคครับ ก็สุดท้ายนี้ขอเบอร์โทรพี่แฮกทิ้งอีกทีครับ
เอ่อศูนย์แปดแปดห้าร้อยแปดหนึ่งแปดหนึ่งครับผม
อ่า ตามนี้นะครับ
ครับ
The Aquarium นะครับ หรือว่าจะเข้าเพจ The Aquarium ก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวขึ้นให้นะฮะนะครับ ลูกค้ามาแล้ว โอเคครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ปลาช่อนสวยงามนะครับ บ๊ายบาย